ขึ้นแพตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะไปก่อนเด็กๆไปก่อน
อ่ะมามา
เจ๊
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแม่
ตกลงจะนั่งสามคนเหรอ
ระวังขนมตกน้ำนะ
กัดมานั่งกับพ่อดีกว่าไม่ก็เก้ก็นั่งกับพ่อ
ไม่เอา อ่ะ
เก้จะนั่งกับใคร
อยากนั่งกับเจ๊กับแม่
อ่าอ่าอ่าตามใจ
ว้าวมันใช่น่ากลัวขนาดนี้เลย
เดี๋ยวก่อนหยุดเอ่ยตัวน้อยลงมาได้ไหมเนี่ยอ่ะลงมาเหยียบมาทีละขั้น หนูฝากขนมไว้กับเจ๊ๆก่อนอ่ะมานี่มา
สอง เหยียบซ้าย เหยียบสี่
นี่แล้วหันลง
บันไดไม่ทำให้หนูตกใช่ไหม
นี่หันหลังลงอย่างนี้ดูแม่ลูก อ่ะหันหลัง อีกที่หักกับหลังหันอ่าไม่เป็นไรลูกอ่าเช็คอ่ากลับหลังหัน
อุ้ย ที่นั่งมันอยู่อันนู้น
ไม่เป็นไรลูกกลับหลังหัน
เอาลำนู้นให้
กลับหลัง
นั่งก่อนไหม
ไม่หนูจะนั่งด้วยกันเพราะว่าตูดมันจะได้เปียก
ไม่ที่เขาทำที่นั่งอ่ะอยู่ลำนู้น
ก็ไม่
อ่าไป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 
กลับหลังหันลูกอ่ะอ่ะอ่ะจับมือแม่อ่ะอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไล่หมดให้อึ๊บอึ๊บ อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวก็ตกก่อนเนาะ
นี่ว่าเดี๋ยวตัวจะเปียกก่อนลงน้ำนี่แหละ
โอ้ยน่ากลัว
อ่ะ กัดกับหลังหันไปเป็นลิงลงมาหลบมา อ่ะอ่ะอ่ะเก้าปึ๊บ
ทำไมยังที
ระวัง หยุดหยุดกี้เธอไปอ่ะกัดกับหลังหันเออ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 เกาะลูกเออเออ ค่อยๆไต่ลงมาลูก
โอ้ยมด
อ่ะไม่เป็นไรลูก
มดมันกัด
ได้ไหมอ่ะกับหลังหันลงมาหน่อยนะ ลึกลึก อ่ะ เอาเอาเอา เอา
Cuma tawai me nga tina li ala la tina li che to kura de.
เดี๋ยวนะให้ลูกนั่งตรงกลางลูกเดี๋ยวแม่นั่งท้ายให้โอเคไปลูกไปนั่งตรงกลาง
อ่ะ
ทำไมสีเหลืองวันนี้อ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวกลับบ้านแม่ล้างให้
เฮียเฮีย ถูกกลับบ้านว้าวถูกวันไหนเนี่ย
นะ นั่งขัดสมาธิไปเลยใช่ไหม โอเคตูดเปียกแล้วลูก
อุ้ย เปียกแล้ว
เออแม่เปียกแล้วลูก
พอข้ามไปลำนู้นนะ
อ่าอ่าอ่าพ่อมาจากเปียกเลยจ้า
พ่อเปียกแล้วจ้า
โอเคจ้า
เฮ้ยพ่อนั่งแบบ
เออ
เฮ้ยพ่อนั่งแบบมีเก้าอี้อ่ะ
กี้มานั่งแบบพ่อไหม
หนูหนูจะนั่งแบบมีเก้าอี้กับพ่อไหมล่ะ
เปลี่ยนใจไหมมานั่งแบบมีเก้าอี้กับพ่อไหม
เอาไหม
อ่าไม่เอานะ
ไม่เอาไปแล้วนะ
ไปเลยครับ
ได้ไหมคะ
เอาเอาเอาแพนี้ไปก่อนจะได้ถ่ายรูปตามเขา
ระวังนิดนึงมดมันเกาะ
อ่ะเอาน้ำไล่มดลูกเอาน้ำเอาน้ำล้างๆไล่มด
มันเสียงเสียงอะไร
bye bye คุณพ่อเร็ว bye bye ไปแล้วนะ
อ่าบ๊ายบาย
อ๋อขนมเปียก
ถุงขนมหนูอยู่ไหนเนี่ย อ่ะใส่ถุง
บายบายค่ะ
วางไว้บนจาน
กี้หนูนั่งกลางๆหน่อย
เดี๋ยวกี้เธออย่าซ่าอย่าอย่าซ่า เออมันฟอง
โอ้ยมีเสียงน้ำแล้ว กี้ดูน้ำข้างหน้าเร็ว นี่ โอ้ย
อะไรคะ
เอามือจับข้างๆ
อย่าเอามือจับ
ได้ยินเป็นให้เอามือจับ
เอาแล้วระวังกี้มองทางข้างหน้ากี้
กี้มองข้างหน้าลูกหนูจับไม้ไผ่ตรงร่องๆโบกจับตรงตรงร่องไม้ไผ่ลูก
วู้ อ๋อถอคนเดียวได้เลยเนาะไม่ต้องสอง เอาเลยดูทางดีๆเก้ ว้าย อ๋อเหลี่ยมเหลี่ยมนู้นแรงไปหน่อย
ดูข้างหน้า
เดี๋ยวมีบางช่วงเราแซงได้ไหมครับ
นี่เขาบอกว่า เริ่มก่อน นี้ลูก ป๊าจะแซงแล้วป๊าป๊าจะแซงแล้ว
อ่าป๊าป๊าจะแซงถ่ายรูปแล้วป๊าป๊าจะแซงถ่ายรูปแล้ว <laughs>
นี่บ๊ายบายป๊าป๊าเร็วบ๊ายบาย
ขอแซงถ่ายรูปก่อน
นี่บ๊ายบายป๊าป๊าลูก
<laughs> อืม bye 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 bye
เย้ บ๊ายบา ย
เย่ เก๊กดก้นเปียกเปล่า
เปียกสิ
ก้นเปียกไหมชอบไหม
ตะกี้ ตะกี้สนุกไหม อ๋ออยากก้นเปียกใช่ไหมเลยต้องนั่งสามคน
ใช่ไหมใครอยากก้นเปียกบ้าง
หนู
โอ้ แม่เลยต้องเปียกตามเลย
โอ้ถ้าแม่ไปอยู่กับพ่ออะแม่เปียกแน่พ่อด้วย
แล้วเดี๋ยวเขา